มีลงบ้านอะพี่ทับไหม จะ ได้ฮะ
Not sure ว่ะ
ยังไม่เห็นใครเลย รถก็ไม่มีเฮียสุดเกิน
มีคุกสองตัว
I'm not sure.
เฮ้ยมีทับข้างหลังพี่ตัวหนึ่งอ่ะร่มสีน้ำเงินน่ะ
เห็นละ
ลงหลุม
Shelter
กูลงหลุมงัดมาเลยนะถ้างั้นนะ
เอาไงอ่ะ
ไม่ผมงัดมันเลยมันกับผมคนละหลุมอยู่แล้วพี่
7K คนสรุปนี้คือบอกเลยนะว่าเริ่มตึงแล้วนะ
ตาแดงคู่ไปนะพี่
<laughs> เฮ้ย มีคนหันไปทาง KC How much หนึ่งอัตรา
เออ เงียบก่อนผมน่าจะได้ฆ่ามันก่อนพี่
จะไปไม่ใช่
หัวรถกูวะเนี่ย เอ้ยเอ้า แม่ ไม่มีสโคป150 เมตร โดนกูละไอสัตว์
ก็คือฟุกแหละหลัก
จาก ลูกฟุกกันแหละพี่ ถ้าไม่ฟุกจะไม่ตกใจ เอ๊ะ นะ แล้วถ้าคนมันใจเคว้งอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
เฮ้ยมันยังไม่ออกมานะ เนี่ยไม่รู้มันออกย้อนกลับไปเปล่า
กูก็ปิดเกมไม่ติดอะเมื่อกี้ ชัดเลยชัดเลยแม่งเสียงดนตรีแม่งอลังการเลยที่โควอ
โอ้ปิงจัดเลยว่ะพับจีมันเป็นอะไร
คืนนี้มันอยู่ในหลุมกับพี่ปะพี่บอย
ใช่ใช่แต่พี่ไม่เห็นมันแล้วมันย้อนไปทางนู้นอ่ะ
พี่นิ่งใช่ไหมพี่บอยตอนนี้
ใช่มันไม่ได้เลี้ยวมาทางพี่อ่ะมันไปย้อนแบบ คือถ้ามันออกน่าจะไปออกกลุ่มเนี้ย
อ่ะฮะ
มึงว่าไอ้ตรงโกดังฮอลเฟมมันมีคนปะ ไม่ได้ดูเลยดิไอ้เหี้ย
อืม
ถ้ามีก็แสดงว่าเพิ่งมา
ไอยอยู่บนหลุมพี่บอย
หลุมไหน
ตรงนี้ตรงนี้ห้องน้ำแล้วอยู่หลังห้องน้ำเลยพี่
อยู่หน้าหลุมใช่ป่ะ
อยู่หลังห้องน้ำเลยใช่ใช่ใช่หน้าหลุม
เดี๋ยวขับรถกดให้
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
เยอะหาก่อน
ไปนึง
พี่ย้อนกลับขึ้นมา
สักครู่สักอัน
ใช่ใช่ย้อนตรงนี้พี่
ไปทางไหน
mark สอง mark สอง
มันลงไปเหรอพี่หรือว่าไง
อยู่บนหลุมเลย เนี่ยหน้าวิ่งตามเชื่อมบอลอะ
เห็นแล้วบอล
บอลยิงได้ไหมบอลยิงให้มัน
ยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันหลังเนินแล้วมันปีนหลังเนินไปแล้ว
ต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้ เข้าหัวไปนัดนึงเข้าหัวไปนัดนึง
โอ้ยิงไม่ได้เลยพี่หลังเนิน
เออมันอยู่หลังเนินแต่เข้าหัวไปนัดนึง
บนต้องขึ้นเนินบนโอเคถ้าบนขึ้นเนินบนน่ายิงได้ละ
ตรง mark เป๊ะเลยตรง mark เป๊ะเลยไอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันหนีไปอ่ะพี่บอย
น็อกน็อกน็อก
แล้วว่ายิงกดดันยิงไม่โดนหรอก
ไอ้บอลในหลุมมีเกาะเหลือปะวะ
มีพี่ผมฟาร์มไปนิดเดียวเอง อย่าเรียกฟาร์มไปนิดเดียวเรียกว่าไม่ได้ฟาร์มเลยพี่
นี่เคลียร์ยัง
ตรงนี้เคลียร์แล้วพี่ไปลงหลุมนู้นดิ ไปไล่จากหลุมนู้นมาพี่
มีใครอยากได้เบอร์ริวปะ
กู
จริงๆก็จะมาช่วยนะ
เอาแก๊สให้กูหน่อย
รู้สึกกูจะตายยังไงไม่รู้
ตรงศพเลยครับพี่บอยตรงนี้
mark ไว้หน่อยเก่ง
มีจับตรงกับอันนั้นให้ด้วยไอ้ไฟเดอร์
เฟี้ยวเลย
จับตรงก็คือกิฟแท่งใช่ไหมน้องชาย
ใช่ครับพี่
ยาว mark ออกนะ
อุ้ยศพกระเด็นไกลจากวันไอสัตว์
ทับมันเลยพี่เอารถทับมัน
อ๋อ ไอบอยจะเอาอะไรบ้างอ่ะบอดี้เหรอ
ใช่เบอร์ริวพี่แล้วก็ปากปืนแค่นั้นแหละ
โอเค โอเคปะปืน โอเค เอ้า
เป็นคนจะขับแต่หน้าผมไป
พี่ใช้ปืนอะไรพี่อาร์ต
โอเค หาทางลงหลุมไม่เจอไอสัตว์ แต่กูใช้โอเคดีกว่า
มีรถมา
เฮ้ยมีรถมาว่ะ
ทางนี้ทางนี้ mark หนึ่งเป๊ะๆ
จะผ่านพี่ปะ
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
ผ่านผ่านผ่าน ขึ้นเนินขึ้นเนิน
จะไปหาบอลบอลไปทางบอล
ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
พี่อาร์ตผมได้บาเรลแล้วพี่ผมได้บาเรลแล้วพี่
เนี่ยกราฟไปอันเนี้ย เอาโอเค
มา
สบายละกูจะมาถึง
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเอ้า
มันจอดเหรอ
ค้างอะไรวะ ไม่จอดไม่จอดขึ้นเนินขึ้นเนิน ตรงไปหนึ่ง2 เมตร โอ้เชี่ย2 เมตรละตรงนี้เลยเนินนี้เลยมาสองพี่เก่งขับไปทางพี่เลย ถ้าพี่ยิงโดนอีก2 เมตรหน้าร่วงนะ
ตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียวตัวเดียวหัวตัวมั้งที่บอลยิงไว้อะมันไม่น็อก
ไม่เสียงเท้าแปลกๆว่ะ
ปกติเนี่ยพี่
มันเหมือนมันจ้ำจ้ำมากขึ้นนิดนึง นี่มันเก็บ quest เหรอไอ้สัตว์ เอารถชนนะ
<laughs> ตรงนี้ M4 สกาเหลือศพ เหลืออีกกระบอกนะ วัดเอ็ดเหลืออันหนึ่งตรงศพ
มันมีเกาะสองปะ
ก็2 64วัน
เอา
ต้องเหลือ2ลูก
ตอนมีรถปะ
ไม่มีรถเยอะเลยครับผม
ไอ้บอยมีรถปะ
ไม่มีพี่แต่ว่าเดี๋ยว
ปาดไว้หลายตัวเลยอะ
ไปเห็นรถมันเยอะอยู่
คอมเพนกลเหลือใครไหม
เอา
เดี๋ยวเราไปรับแล้วมาให้เขาพี่เขามาเก็บเองไปรับให้
เรลิวสคอตโชว์คืออะไรวะ
พี่บอยเก็บตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมพี่ผมเอามาออกแล้วพี่
ตรงไหนเออพี่อาร์ตไปเก็บแล้ว
การครับพี่
พาพี่ไปเอารถหน่อย ซ้ายมือ buggy คันหนึ่ง
เอาบ้านนี้ไหม ตรงนี้มีรถเลย มักสอง
เออนี่ก็ได้
แค่เก็บของไหมพี่ รู้ว่าเหลืออะไรไหม
first aid พี่มีอันเดียวเองนะ
บนมีห้าพี่เดี๋ยวบนดอกห้า
มีห้า เหมือนกันพี่
จบละ
ยาน้ำอ่ะ
ยาน้ำมีสี่จบละ
ตอนนั้นคนไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะผม ดูแก๊ปอยู่
โอเคพร้อม
เอาพี่ผมลืมผมทำไมไม่เอาพี่มาด้วยไว้แม่ <laughs> ทิ้งเก็บของแล้วก็มาเลยรถอยู่ข้างหน้า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับพี่บอลพี่ PS PCS 3สู้ๆครับพี่ขอบคุณมากครับ
แม่แต่คิวจะแดก
ไม่มันจะเป็นลิงก์โหลดได้ไงอะเนื่องจากว่ามันเป็น iOS อะครับมันต้องโหลดผ่านไอ้ App Store ดิ
มอไซค์นี่นะ
หรือว่าไงวะสัตว์เอ้ย
บ้านหลังนี้ไม่มีหรอแค่เสีย
เงียบๆอยู่วะ
บ้านเหลืองข้างบนก็ดูเงียบนะพี่แต่ไม่รู้ผมมันอาจจะไปมองทางอื่นอยู่อาจจะ มองได้ไม่ชัวร์
เหนื่อยเหนื่อย ไม่ดูเหนื่อยหรอกเหนื่อยเลยครับ
โพส QC 20จริงๆมันไม่ต้องใช้ sound card ช่วยก็ได้ครับแต่ถ้ามีก็ดี
บ้านนี้เกาะสองเต็ม
พี่บอยว่าช่วงอายุสตรีมเมอร์พี่บอยจะจบประมาณเท่าไหร่พี่บอย
มี มันดีกว่า
ไม่รู้
เรื่อยๆเลยอะพี่ใช่
ก็มันถ้าไปได้มันก็เรื่อยๆอ่ะ
เอาประมาณว่าตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่นะพี่ประมาณนั้นปะ
ใช่
ก็ดีนะพี่ ผมว่ามัน
ก็ลองดูพี่บาสดิ
ดูกินพลังปะเออผมว่ามันดูกินพลังไงพี่
ทีมพลังละ แก่ตัวแล้วก็อาจจะแบบได้เงินน้อยน้อยลงทำงานน้อยลง
ปากวันนี้สบายวันหน้า
ลำบากกว่านี้หัวหน้าก็ลำบาก
เอาทำไมไม่พัฒนาเลย
อ้าว สัตว์
เออพี่ทำเสียงดีละเดี๋ยวผมจะได้ดูบ้านเหลืองด้วยว่ามันเคลียร์ มามอง
ไปแล้วเนี่ย ยิงปืนเคาะให้นิ่งๆยิงไงวะ
รถดิดไงพี่
อะไรนะ
รถดิดไงพี่อาร์ต นิ่งเลย
ไปแล้ววงไปแล้วเรียกบนเขาดีกว่า
ไม่ค่อยได้สาระอะไรจากมึงเท่าไหร่นะ
อ๋อพี่อาร์ต
บ้านเหลืองไม่มีคนใช่ป่ะไอ้เก่ง
ไม่มีพี่ไม่มี
ไล่ขึ้นเขานั้นได้ปะ
ได้ครับมันไล่ได้เรื่อยเลยพี่
เริ่มจากเขานั้นดีกว่า เริ่มจากเขานั้นดีกว่ายาวๆไป
ผมดูบ้านเหลืองก่อน เคลียร์จริงๆ เคลียร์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  จะเดินตีไปเลยไหมพี่ตรงผมอ่ะ
เสียงใครยิงอ่ะเมื่อกี้
มีนะ ถ้าเขาน่าจะมี ตัวพี่บอยจัด
ยังไม่เห็น
คีย์บอร์ด60%ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
เฮ้ยรถซ้ายขึ้นมา
มันมียี่ห้ออะไรสักอย่างคีชอนคีชอน
อ๋อไม่ใช่รถพี่อาร์ตนี่หว่า
คีชอนอะไรสักอย่างอะได้อยู่
เดี๋ยวรอบอลจอดได้ปะเดี๋ยวพี่ขับรถไปรอให้
ใช่ได้พี่ เนี่ยมีคนรอดแล้วนะ
พี่อาร์ตไปชนนี่ทีพี่ ขับไปชนเลยขับไปชนเลยพี่ปล่อยเสียงไปชนเลย
นี่สิบแต่
มีนะมีนะปลายเขามีนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยว เฮ้ยบวกกันบวกกัน อ๋อมันรูดรถไม่ได้รูดรถไม่ได้รูดรถ ปั้นเป็นคนเปิด
เมื่อกี้แนวหลังเรามันมีคนไล่ตามมาชุดหนึ่งนะ
เฮ้ยแค่เบรกไอ้แป๊ด
ไม่เห็นวะ
นี่แล้วปะวะ
น่าได้ยินนะพี่อาร์ตเบรกใกล้ไป
โทษเลยโทษเลย
ก่อนเดี๋ยวพี่ดูให้บอลตามรางไปได้อะ มุมขวาไม่ค่อยเห็น
ไอ้บอยอยากลองไปจัดกระดูกปะ
ลองพี่เดี๋ยวผมลองหมดอะทุกอย่างอะ
ไม่มึงเคยไปลองยัง
ยัง
ไม่อยากขยับลองขยับรถล่อนะบอล
แต่บอลเช็คเนินมานะ
ครั้งละ 5,000เนี่ยเย็ดแม่เออเดือดเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรถจอดไหนอ่ะ
เฮ้ยมีคนน็อก
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยตรงนี้ตรงนี้เต็มเลย มาบอลมาสองเลย
ฟรีใช่ปะฟรีใช่ปะ
ฟรีฟรีจัดเลยอ่ะ
โอเค
หลังเรามาด้วยนะระวัง
เออมันมีคนตามหลังเรามานะเว้ยบอกก่อน
งั้นบอล
เฮ้ยไม่น็อกเลยเหรอวะ
พี่บอลผมไม่ได้เคลียร์กระท่อมให้นะพี่ทางขวาไม่รู้ว่ายังไง
ยิงไปเยอะมาก
โอ้ตัวนึงมันเจ็บมากเลยบอล
เจ็บมากไม่น็อกได้ไงไม่รู้ เอากันเอากัน ตัวเดิมนะ
รถใครตามมา
จี๊ป
ตัวซ้าย
มันพยายามวิ่งลงบ้าน
ครับ
สองตัวสองตัววิ่งลงไปแล้วบ้านสองตัว
เห็นละโหอยู่ในสโมกยิงไม่ได้
มันเอาสโมกบังตัวเองพี่ ไปถึงบ้านแล้วมั้งน่ะ
ยัดแม่โดนไป3 นัดติดไม่น็อก
โอ้ยที่เข้าหัว
หลังมานะระวัง
พี่เจนเข้าบ้านเลยสัตว์
พี่เก่งซ้ำปะ
ไหนอะ
เนี่ยนะต้นไม้บอลอะ
เอา
มันบอกเขาบอกว่าอย่า
เอาเหรอ
บอกว่าอย่าเห็นไกล
ระวังมันระวังมีคนซ้ำรอยเรานะ
ๆหลังมาใช่ปะพี่บอย
ใช่ล่า
เออใช่ใช่มันมีเสียงจอหลังอะน่าจะมีคนซ้ำรอยเรานะ
มันตามมาเรื่อยๆครับ น่าจะเซตหนึ่งเลยนะตีหนึ่ง
เฮ้ยบ้านเหลืองข้างล่างนี่ไม่มีเนี่ยเราไปเล่นกันดีกว่าไหมพี่บอย
ไหนวะ
ถ้าเราเอาเล่น
เออ
ไม่เห็นไม่เสียง
เฮ้ยรถมาหน้ากู
Microphone activated.
น่าจะเข้ากระต๊อบ
ต้อง
มาละ
ผ่านวะ
เอาขวาไป
ผ่านขวา ผ่านขวา
มันมาขับเบ็ดนะพี่
ขึ้นรถเอ้ยขึ้นคนเดียว หลังบ้าน จอดละมีมอไซค์กำลังขึ้นอีกเดี๋ยวกูเล่นมอไซค์
มอไซค์ตามมอไซค์ตาม
เอ้า แล้วใครรีบยิงวะ
พี่อาร์ตยิง
โอเค
มาพี่บอยสวยพี่บอย
น็อก ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย โอเค
เอาละพี่มาจอดพี่เนินขวาล่าง
ในบ้านในบ้านตัวหนึ่งระวังในบ้านนะ
รถตามมาข้างล่างอีก
ในบ้านตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่อยู่ในบ้านเลยพี่
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียวมันเห็นตัวเดียว
หรือ แล้วอะไรรถจอดขวาล่างเมื่อกี้
เมื่อกี้คือรถใครอ่ะรถเมื่อกี้ใครขับรถ แถวไหนแถวนี้แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีไม่มี
เนี่ย
เนี่ยก็ในบ้านเนี่ยออก
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
เข้าหัวไปนัดนึง เฉย
โอ้ไม่ทัน
หลุดไปละเออ
เฮ้ยมันคือรถคันเดิมที่วนเมื่อกี้เว้ยบอล
ใช่ใช่รถวนนั่นแหละพี่แล้วมันวนกลับมาที่บ้าน
รถขวาล่างไปแล้วพี่ไหลไปทางร่องกลางระหว่างบ้านกับเราละ
โอเค เจอศพมันปะ
ใครขาด อะไรไหมพี่ตรงเนี้ย
สโคปไกลแม็กดำปากปืน
คูณสี่อะพี่มีหมดเลยครับตรงนี้มีหมดเลยแต่มีแค่คูณสี่เนาะ
ไม่เอาไม่เอาเอาแค่แม็กดำกับปากปืนพอ
ไปรถมา
คันเดิมอะ จอดปั๊มยา
กูว่ามัน เดินล่อเราแน่ๆเฮีย
เฮ้ยอันนี้รถใครอ่ะ
รถมาพี่รถมา
รถมันพี่
เฮ้ย มีคันใหม่มา
ขึ้นทางเดิมไม่ขึ้นทางเดิม
ก็ไอ้รอบนี้มีสองคนสองคนบอล
แต่ว่าเก่งศพ
คนละคันอะ
ใช่คนละคันคนละคัน
ศพตรงนี้พี่ ซ้ายมือ
มีมอเตอร์ไซค์ข้างล่างด้วยนะไอ้เก่งเห็นมั้ยน่ะ
จอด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 
ตรงนี้พี่ตรงนี้ศพตรงนี้พี่ ศพตรงผมยืนเลยพี่ตรงบอลยืนเลย
สองตัวสองตัว
โอ้ยพี่อาร์ตยืน บอลพี่จอดตรงไหนได้บ้างถ้าเล่นได้อะ
ตรงนี้เลย จอดลงมาก็ยิงได้แล้วพี่
เอ้ามันมี SLR นี่หว่าไอ้สัตว์
ใช่พี่
หัวแตกเจ็บคู่เลยเจ็บคู่เลยตัว mark เลย เป็นเหมือนแท่งไอ้ป้อมปืนอ่ะ
โอเคโอเค
อยู่ขวาสุดเลยปลายขวาสุด นอนอยู่สองคน
มันมีมากกว่านั้นนะเพื่อนมาเติมทีหลังนะ
ตรง mark สองเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ตรง smoke ขวาสุดเลย
ดูอยู่บอล หายากอยู่อะ
อย่าให้มันขึ้นมายิงพี่นะ
ได้พี่ได้
อยู่ตรงป้อมเลยปะอยู่ในสโมกเลยปะ
ใช่ตรง smoke เลยอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอมันขยับ ขยับเลยวะ
น่าวิ่งแล้ว
เฮ้ยวิ่งละวิ่งละวิ่งละ
เริ่มวิ่งลงเหรอ
ดาวดาว
ตัวหนึ่งอยู่เฮ้ยซ้าย
อุ้ยอะไรอะ
ซ้ายบนเอง
มุมไหนมุมล่างขวายิงไม่ล่างขวาล่างขวายิง
เฮ้ยโอ้โห ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยเหี้ยหลุดไปนัดหนึ่ง
พี่บอยตรงป้อมมีตรงป้อมมีระวัง
ตรงไหนวะ
ตัวมาร์คกูบอย
กูต้องเอาที่นี่ก่อน
ช่วยพี่ได้นะบอลพี่โดนข้างล่างขวายิง
ได้ละ
โดนบ้านกลางวงยิง
เราต้องรอให้บอยก่อนนะอยู่หลังป้อมเลย
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
กูช่วยบอยกูไปช่วยบอย
ไม่เห็นตัวว่ะพี่อาร์ต
โดนไปหนึ่ง
มันลงเนินไปอ่ะ
น็อกพี่
เสื้อดำหมวกขาว
ตัวท้ายหลังป้อม
คนละตัวกันนะคนละตัวกันคนละตัวกัน
ใช่ป่ะ
พี่เอ๋ย โดนไปหนึ่ง ดูไปแข่งก่อนเนาะ
ต้องต่อตัวอย่างเดียวนะถ้าไม่อยากอันนะ
สวยตัวเดียวกันบอยเมื่อกี้มันขึ้น assist อ่ะ
อ้าวเหรอ
เออมันขึ้น assist แล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้
บ้านหลังนี้ไม่มีนะพี่ใครลงก่อนได้ก่อนนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเท่ว่ะที่ขึ้น assist ด้วยแม่
ไป
ป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงพี่อาร์ต
เฮ้ย
บอลชุบไปหนึ่ง
เอ้า ตายตาย
ไปพี่
สามป่ะอันนั้นสามป่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
อุ้ยโอ้ยมาโดนกูได้ไงอ่ะ
มุมไหนอ่ะ เฮ้ยเฮียสโมกเต็มเลยแต่ยิงมาแบบว่า
ชุบได้เปล่าบอล
จบได้พี่สมองต้องสมองเติมลงหนึ่งอ่ะ
บอลชุบได้พี่
ของมันใกล้จางอ่ะ
ได้ได้
จะมาข้ามไปหาพี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้ ตายยิง
เหมือนไม่โดนเหมือนไม่โดน
มันตุนอ่ะ
ได้พี่บอย
โหไม่ได้ว่ะ
โอ้
โดนกูทุกเม็ดเลย
ถ้ามันสุ่มเข้าในสโมกตายหมดเลยวะเราก็โดน
ปั๊มเลือดก่อน
กูโดนยิงบอย
บ้านนั้นยังมีคนอยู่ปะบ้านมาร์คสี่อะ
เนี่ยตรงมีหมดเลยปะแถวนี้ปะ
ตอนนี้ไม่แน่ใจพี่ไอ้บ้านสีไม่แน่ใจนะพี่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะแต่ไอ้ตรงนี้มีเลขสีนี่มี
โดนยิงจากไหนไม่รู้ว่าบอยมันเก็บเสียง
ตรงนี้ดูเงียบพี่เลขสีเนี่ยดูว่ายังไงเหมือนกัน
มาพี่ต้องชน ชนเลยมันไม่มีข้อมูลแล้ว
มา
จับเครื่องอุ้ย ดูเงียบมากพี่บอย
ไกลๆไม่โผล่เลยบอย
เข้าบ้านเล็กก่อนพี่
มา
โอเคน่าจะไม่มีพี่
เคลียร์เคลียร์
พี่วิ่งต่อเลยเดี๋ยวผมค้ำให้
เออ
โอเคเดี๋ยวผมจะเอามอไซค์ไปต่อพี่
กูโดนยิงเข้ามาในบ้านบอย
โทษเลยบอลน้องพาตายว่ะ
ไม่อะไรมันยิงติดหัวได้ไม่รู้เลย มันสโมกเติมไปแล้วด้วย
กูว่า กูยังเกือบตายเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่
เออหมวก มีหมวกเหลือป่าวะพี่
บอยกสองเต็ม
พอสองผมเต็มอยู่แล้วข้างบนยิงกัน
ห้องเล็ก กูมีคูณ8นะบอยปะ
เอาพี่เอา
อยู่ในบ้านอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
คูณสี่พี่ เฮียไม่มีหมวกใหม่เลยทั้งแม่
บอยดูห้องไหนอยู่อะ
โอ้ยโหวงมาไม่ไปดีกว่า พี่อาร์ตพี่ดูบนเขาทีเดี๋ยวผมดูบ้านนี้ให้
บนเขานี่คือ
กราฟผม
โอเคครับมึงนะ
เอ้าไอสัตว์เจอหมวกพอดี
แต่บ้านเล็กใช่ปะ
อ้าวเฮียหมวกสองก็มีนี่หว่า เฮียกูไม่เห็นหมวกได้ไงวะตากู
ไม่ใช่แม่ตะคิวจะแดกแล้ว
พี่อาร์ตตรงนี้มาพี่ผมยิงไม่ได้แจ้งพี่อาร์ตหน่อยดิ
เหี้ยแล้ว
ข้างล่างพี่
ตรง mark เลยพี่
ลง mark เลยถนนเนี้ย
นี่ว่าที่บ้านแถวๆนี้ปะ
ลายถนนอะลายถนนเดี๋ยวมันดูฮะ ซ้ายเลยพี่อาร์ตเออแถวนั้นเลย
เฮ้ย
ต้นไม้พี่อาร์ตต้นไม้เลย
มีระเบิดป่ะพี่อาร์ต
มี
ต้นไม้ขวาเออต้นไม้นั้นละพี่ต้นไม้นั้นละ
มันออกขวามันออกขวาไปพี่มันออกขวาเอ้ยมันระเบิดใส่ผม
ทำไมพี่อัน
เฮ้ย
ยอดเลยพี่อันสวย
สวยพี่
เอาทำไมมันมาตัวแรกอะพี่
มากูเห็นมันวิ่งมาแค่ตัวเดียวนะ
ลองซ้ายนะพี่ ต่างจะเข้าปะเนี่ยพี่
มีสิทธิ์
พี่อาร์ตยาน้ำเหลือเยอะปะ
เยอะเยอะ
เสียง buggy ปะวะ
อยู่นี่นะ ตรงนี้นะ
โอเคพี่
แต่ให้กูเดินไปล้วงปะ
ต้องล้วงว่ะ
เฮ้ยแอซิด กูโดน
มาลาด
โอเคมันโดน
มาลาดมาลาด
โดนล้านโดนล้าน
ตายเลยพี่
ตายไอ้นั่นเก็บ
เฮ้ยเหี้ยขวา โอ้โห
ลอง
สองตัวเลยบอย
ให้เขาเดินมาเคลียร์อย่างเงี้ยวะ
อ่า
มันดูเราดูดของเกินไปอะ
ดูตีน
ต้องใครอะระเบิด
3080เรียกว่าแท็บคาสตรีมเหรอ
ก็มาดี
ก็รู้จักเชิงนะกูบ้าไอ้สัตว์
พันน็อตโดนสายไฟ
แทบ ไม่เสียเลือดอะพี่บอยเชิงนะ
กูไม่น่ายืนลึกเลยเมื่อกี้เฮียโดน
ตอนพริกหาอะไรเปรี้ยววะ
เออ
ไอ้ที่นี่กูยิงหัวมันปะวะ
อ๋อหมดเลย
เหลืออยู่นิดเดียว
หกชีวิตไอ้เฮียจากที่กูชนบ้านไก่บอยนี่คือ32แรงกำลังจะขึ้นไม่พักตอนนี้ อุ้ย เฮีย
พี่อาร์ตคิดว่าเมื่อกี้เป็นชีวิตจริงเลยพี่คอหัก
ไม่น่ารอด
คอพังพลาดกับ
เชี่ยไม่มีระเบิดว่ะเซ็งว่ะ
อ๋อมันคือบ้านนี้ออกไปเคลียร์พี่บอยเหรอ
ใช่
ลึ่งเหรอไอสัตว์เย็ดแม่เจอพี่กูไปดิ
14เหรอ
แม่งมาสามมาสี่เลยอะ
อะ
อุ้ย โคตรเกลียดเลยเฮียเป้าดิ้นๆเงี้ย
มันเล็งขวาปะวะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันใช้ขวาอยู่เมื่อกี้ คนละตัวนะ
ลงดีกว่าเสียเปรียบ แต่ทางขวาต้องมายิงกูไอ้สัตว์
เมื่อกี้ซ้ายพี่สองคนแล้วอะอีกสองคนไม่รู้อะ
โทษเลยผมปิดกล้องตอนไหนวะเนี่ย อะไรโม่
ทิ้งไม่ได้หรอก จริง โอ้โหว้าวไอสัตว์เอ้ย ตายอยู่
ได้อยู่
ไอ้ขวาขวานะพี่น่าอีกสองตัวปะ แบบอะแถวนั้นเลยสองตัวเองละ
ไม่โดนสตีลคิวอีก
ไม่โดนพี่ผมได้
เอา
เอ้ยขวาตัวหนึ่งพี่ขวาวิ่งมาแล้วขวาล่างต้นไม้กลาง
ระเบิดมันฆ่าตัวตาย
นั่นเหรอ
ขวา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 ล่างเจอนั่นน่ะ ที่เราอยู่ซ้าย ที่เราบอลเห็นสองตัวอยู่ซ้ายเลยพี่
มีชุดใหม่ตัวหนึ่งพี่บอยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอาอีกแยะ ตัด
โอ้
แปดที่แสนทรมาน เอาดิ โอ้
อ้าไอสัตว์เอ้ย
ไปแล้วพี่
กับแม่
ที่สวนตัวนั้นได้ก็โคตรโคตรสุดแล้วพี่บอย
ไอเหี้ยตัวแรกอะที่กูยิงมันไม่ลงอะพากูเสียจังหวะเลยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเขามั่นใจด้วย